จ้า เนื้อแดดเดียวเก่งซื้อมาจากตลาด เนื้อแดดเดียวมันถูกคักแหม บัดทีนี้เก่งสิเอามาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวตากกินไว้ถ้าทอดเด้อจ้า นี่ เนื้อนี่ซื้อมาตลาด เก่งบ่ใส่ถุงมือเด้อ เพราะว่าเก่งเฮ็ดกินเอง บ่ต้องนี่เด้อ นี่ บัดทีนี้ก็ใส่เนื้อนี่ประมาณ 1 โล เนื้อ 1 โล นี่ใส่เกลือลงไปจ้า 1 ช้อนโต๊ะ ลงไปเลย ชูรส 2 ช้อนชาลงไปเลย สูตรของเก่งนี่คือเก่งจะใส่น้ำตาลนิดนึง 1 ช้อนชานี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย บัดทีนี้กระเทียมเฮาตำไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย แล้วก็เก่งจะเอาข้าวเหนียว แล้วก็เอาไปล้างน้ำเด้อจ้า ข้าวเหนียวเฮา เอาข้าวเหนียวไปซาวน้ำให้นี่ นี่ ประมาณนี้ บัดทีนี้ใส่ทุกอย่างลงไปเลย เนื้องัว 1 กิโล เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ชูรส 2 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนชา ข้าวเหนียวประมาณท่อครึ่งหน่วยไข่ ประมาณนี้จ้ะ ข้าวเหนียวน่ะเอาไปซาวล้างน้ำซะก่อน เอาข้าวเจ้าก็ได้หรือข้าวเหนียวก็ได้ แต่ว่าไปซาวล้างน้ำจ้ะ เอาทุกอย่างเข้ากันแล้ว เนื้อน่ะเฮาก็หั่น ผู้ใดมักชิ้นใหญ่ก็เฮ็ดชิ้นใหญ่ ผู้ใดมักชิ้นน้อยก็เฮ็ดชิ้นน้อยจ้า บ่มีสูตรตายตัวคือเก่งว่าล่ะ พอเอาทุกอย่างลงแล้ว บัดทีเนี้ยก็คั้น แต่ว่าเก่งสิคั้นได้บ่ สิบ่ได้ให้ยายสุนคั้นให้ติ นี่จ้ะ ลงไปแล้วก็คั้น คั้น เห็นบ่ คั้นจนว่าเขาเข้ากัน บัดนี้เฮาก็เอามือแตะซีมเบิ่งว่ามันนัวบ่ คันมันนัวแล้วเฮาก็พอ คันบ่นัวเฮาก็คั้นต่อไปอีกนี่จ้ะ ก็คั้น คั้นไปจนว่าเขาเข้ากันพู้นละ คั้นบ่ต้องโดนท่อส้ม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแล้วสิพามาเบิ่งบัดทีนี้ เฮาก็คั้น คั้นไปจั่งซี้บ่ นี่ ส่ำนี้ก็ถือว่าได้แล้วเด้นี่ ได้แล้ว เห็นบ่ เม็ดข้าวมันสิไปจับอยู่นำเนื้อ แล้วเวลาเฮาไปตากแดดแล้วเฮามาทอด เม็ดข้าวมันสิพุขึ้น มันสิเป็นตาแซ่บบาดนี้ ว้าย ส่ำนี้ก็ได้ ภาษาเนื้อแดดเดียวเฮ็ดง่ายคัก บ่คือส้มเด้ แต่ว่าส้มเฮาคั้นให้มันจนว่ามันเป็นคามือมันจั่งสิแซ่บ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อย เนื้อแดดเดียว หมักไว้คืนหนึ่ง มื้ออื่นเช้าไปตากได้เลยบัดเนี่ย นัวคัก สูตรเก่งน่ะ ยาย ยาย มื้อเช้านี่ เจ้าจ่มว่าอยากกินหยังก่อ
อยากกินเนื้อแดดเดียวคือสิแซ่บ
บ่ อยากแฮงบ่
อยากแฮงอยู่
เอานี่ ซื้อมาให้แล้ว เอาไปตากเอง หมักให้แล้วเรียบร้อย
ป๊าด คือดีแท้วะ
ว้าย ดีแล้วเนาะ
อยากแต่มื้อวานนี่ตั๊ว
เออ ได้กินแท้ละบัดนี้
ดีให้